รู้จักบ๊อชได้ยังไงใช่ไหมครับ จริงๆไม่รู้จักกับแปลกลูกผมยังรู้จักเลยนะบ๊อชเนี่ยคือบ๊อชเขาจะมีเทคโนโลยีอะไรที่เด่นๆเป็นของตัวเองเยอะ
ถามว่าผมใช้บ๊อชมากี่ปีแล้วก็คือเกินมากกว่า สิบ ปีนะครับ แล้วสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดเลยก็คือบริการหลังการขายครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยครับผม
คุณภาพของตัวเครื่องมือเนี่ยคือไว้ใจได้อย่างแน่นอน แล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยคือทุกอย่างก็คือตอบโจทย์หมด
เห็นพ่อใช้นะครับ งานหนักงานอะไรก็สบายหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นงานเจาะงานขัดงานตัดงานเจียนะครับผมจบที่เครื่องมือบ๊อชหมดเลยครับ
ถ้าเกิดใครกำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะซื้อเครื่องมือบ๊อชเนี่ยมันคุ้มไหมผมก็ต้องบอกตรงครับว่าคุ้ม
มันเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจว่าเครื่องมือดีเนี่ยงานเราก็ต้องได้คุณภาพด้วย
ถ้าอยากรู้ว่าบ๊อชดีอย่างไร ลองใช้งานจริงดูครับ แล้วจะเข้าใจว่า
หนึ่งในใจยังไงก็บ๊อช